ตอนนี้เวลาก็ ตีหนึ่งเศษเศษ นอนไม่หลับ เนื่องจากอาการเวทนา ที่มากับไข้ มีอาการปวดหัวแล้วก็ตัวร้อน หายใจติดขัด ร้อนอยู่ภายใน ร่างกาย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ทีนี้มาพิจารณา ก็เลยลุกขึ้นมา อัดเสียงธรรมะไว้ เพื่อ ให้ได้ฟัง ก่อนที่ จะไม่ได้ฟัง หรือ เหตุใดๆเกิดขึ้น เราก็จะได้อยู่ในความไม่ประมาท ประโยชน์ใดเกิดขึ้นก็รีบสร้างประโยชน์นั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ทีนี้จิตมัน ไม่มีความทุกข์ใดหรอก แต่เห็นประโยชน์ว่าในเวลาที่ เราเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ เราจะสู้กับเวทนาอย่างไร ปล่อยวางอย่างไร เมื่อมีไข้ เมื่อปวดศีรษะ เมื่อตัวร้อน เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ต้อง มีความรู้เท่าทันสังขาร มีความรู้เท่าทันความเป็นจริง ฉันอยู่ฉันยาก็บรรเทา ระงับได้แค่เวทนาทั้งร่างกาย แต่ว่า ไม่สามารถระงับความตายได้ ดังนั้นการฉันอยู่ฉันยาก็ฉันไป เพื่อบรรเทาเวทนาที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าจิตใจ มันไม่ได้เจ็บได้ไข้ ใจมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย ดังนั้นใจ มันจึงไม่ได้ทุกข์ คนที่ยึดกาย ยึดเวทนายึดสังขาร จึงมีความทุกข์ ที่มีความทุกข์เพราะว่า จิตเข้าไปยึดในกายว่าเป็นเรา จริงๆมันไม่ใช่ การแยกแยะโดยสมาธิ การ พิจารณาเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อมันแจ่มแจ้งแล้ว มันหมดความหมายมั่นตรงนี้ เมื่อแจ่มแจ้งหมดความหมายมั่น มันก็วางความทุกข์ทางจิตใจ แต่ถามว่าทุกข์ทางกายยังมีอยู่ไหม ทุกข์ทางกายก็ยังมีเหมือนเดิม แต่เมื่อใจไม่เข้าไปยึดความทุกข์นั้นมันก็ไม่ได้ทุรนทุราย เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เข้าใจอะไรในธรรม เมื่อเวทนาเกิดทุกขเวทนาเกิด ก็จะรู้สึกร้อนรุ่มไปหมดทั้งกายทั้งใจ มีความกลัวเจ็บกลัวตาย มีความพรั่นพรึง ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม มีความกังวลในความเจ็บป่วยนั้นๆ แต่เมื่อพิจารณาธรรมแจ่มแจ้ง ตามธรรมที่พระพุทธเจ้าประกาศและสั่งสอนไว้แล้ว ความหวาดกลัวพรั่นพรึงเหล่านี้มันก็หายไปโดยสิ้นเชิง เหลืออยู่แค่ทุกขเวทนาภายนอก ก็ฉันอยู่ฉันยาไปกินอยู่กินยาระงับบรรเทาไป พอได้พิจารณาธรรมไม่ให้เวทนานั้นรบกวนธาตุขันธ์จนเกินไป แต่ในความกินอยู่กินยาฉันอยู่ฉันยานี้มันไม่ได้หมายความว่ากินให้มันหาย หรือมีความหวังว่ามันจะต้องหายหรือไม่หาย มันจะหายก็ดีไม่หายก็ดี อย่างไรเสียความตายก็ยังเป็นทรัพย์สมบัติของเราอยู่ หนีไม่พ้นอย่างไรก็ต้องได้ ยังไงก็ต้องมีต้องเกิดขึ้นแน่นอน ไม่วันหนึ่งก็วันใดก็ต้องเกิดแน่นอน เมื่อพิจารณาจบสิ้น ความอาลัยอาวรณ์ไม่มี เมื่อก่อนคิดว่าก่อนจะตายขอให้ได้ทำประโยชน์สูงสุดในชาติในศาสนา แต่เมื่อความตายจวนตัวเข้ามา ก็ยกบัลลังก์แห่งความมุ่งหวังนี้ให้กับอนิจจังทุกขังอนัตตา ยกความภาระทั้งหมดทั้งปวงทางจิตใจ ให้กับอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ตัดสิน เป็นผู้ประกอบการต่อไป เพราะไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดเจ็บไข้หรือไม่เจ็บไข้ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นผู้ประกอบการอยู่ตลอดเวลา เป็นผู้จัดการอยู่ตลอดเวลา นี่ ความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นของจริง ทุกวันนี้เวลานี้คนกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยมามาก แม้ตัวผู้พูดเองก็เจ็บอยู่ไข้อยู่เหมือนกัน แต่อยากจะฝากถึงผู้ที่เจ็บไข้ท่านอื่นๆ ที่ยังไม่เคยรู้สัจธรรมของพระพุทธเจ้า อาจจะมีความทุรนทุรายที่เข้ามาบีบรัดหัวใจอยู่ ก็เพราะว่าทุกขเวทนานี้มันเป็นของเที่ยง มันเกิดขึ้นจริง มันบีบคั้นจริง ดังนั้นสติปัญญาเราต้องเพียงพอ เพียงพอต่อร่างกายธาตุขันธ์และสังขาร ความเกิดและความตาย ความเป็นอยู่การดำรงชีวิต สติปัญญานี้เอามาจากไหน มีอยู่แล้วในตัวของเรา มีอยู่แล้วในจิตใจ อยู่ มีอยู่แล้วในคลังแห่งวิญญาณ คลังแห่งธรรมะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้เปิดเผยคลังนี้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้นำกุญแจในครั้งนี้ และเราเป็นผู้ปลุกตัวเอง เป็นผู้ไขกุญแจด้วยตนเอง ให้ตื่นขึ้น ให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลที่หลับไหลมานานแสนนาน เมื่อตื่นขึ้นแล้ว ความว่างความสว่างที่ปรากฏ มันจะไหลผ่านมาทางกายใจ ให้เห็นเด่นชัด ว่าสาระของชีวิตจริงๆมันคืออะไร ชีวิตจริง ตัวจริง ตนจริง ของจริง มันคืออะไร แต่กระนั้นในเวลาที่พบความจริงสูงสุด มันก็พิจารณาเห็นสูงสุดแล้ว แท้ที่จริง มันก็คนธรรมดานี่เอง ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดานี่เอง กิน นอน เจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษานี่เอง แต่ใจไม่ทุกข์เหมือนที่เราเคยเป็น ความไม่รู้ทำให้เราทุกข์ เนื้อหาสัจธรรมแห่งความรู้คือรู้อะไร รู้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตของเราคือใคร คืออะไร เนี่ยคือเนื้อหาที่เราค้นหาอยู่ มันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างค้นหามุ่งหา ก็เพื่อตัวเราให้พ้นจากทุกข์ หิวข้าวแล้วก็กินก็เพื่อให้พ้นจากความหิว ความทุกข์จากความหิว ง่วงแล้วก็นอน ป่วยแล้วก็หากินยาเพื่อให้พ้นจากทุกข์แห่งเวทนาที่มากล้ำกลายอยู่ในเวลานั้น แม้แต่จิตเองก็ขวนขวายสำหรับผู้ที่มีสติปัญญาก็ขวนขวายหาทางออกจากกองทุกข์ ดังนั้นตลอดชีวิตก็ทำเพื่อตัวเอง อาศัยชีวิตก็เพื่อตัวเอง หากินทำงานหาเงินก็เพื่อตัวเอง จะบวชหรือไม่บวชก็ทำเพื่อตัวเองมาตลอด สวดมนต์เพื่อให้จิตสงบ นั่งสมาธิบริกรรมเพื่อให้ใจสงบ พิจารณาธรรมเพื่อให้เกิดปัญญา ก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ แต่เมื่อค้นเข้าไป ค้นเข้าไป ค้นเข้าไป สิ่งที่เราเข้าใจว่าตัวเองนี้มันไม่ใช่สละ สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดชีวิตว่า อารมณ์นี้ ความรู้สึกนี้ แบบนี้คือเรา เราเข้าใจแบบนี้มา ต่อเมื่อมาพบธรรมของพระพุทธเจ้า พิจารณาเห็นแจ้ง ด้วยสติปัญญาแล้ว คำว่าเป็นเรามันถูกถอดถอนออกหมด กลายเป็นเราแท้ เราที่ผ่านมานั้นเป็นเราในภาพแห่งมายา เป็นเราปลอม เป็นเราที่ถูกปรุงแต่งขึ้น โดยสมมุติ ก็ต่อเมื่อพิจารณาเห็นจริงแล้ว ไม่มีความสงสัยใดๆ ในสิ่งนี้แล้ว เห็นจริงแล้วในจุดนี้ ความเป็นเราถูกถอนออก ไปเจอคำว่าเราแท้ เป็นภาษาสมมุติที่ใช้เรียกว่าเราแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาษาสมมุติ ดังนั้นวันนี้จึงใช้ภาษาสมมุติพูดถึงคำว่าเราแท้ คำว่าเราแท้ในปรากฏการณ์ในความรู้สึกของคำว่าเราแท้นี้ มันเป็นอิสระจากความคิดนึกปรุงแต่ง มันเป็นอิสระจากการถูกครอบงำด้วยความปรุงแต่งทั้งปวง สมมุติทั้งปวง วิมุตติทั้งปวง ในเราแท้นี้มันไม่มีอย่างสูงหรืออย่างต่ำ มันไม่มีอย่างหญิงหรืออย่างชาย ในเราแท้นี้ไม่มีอย่างพุทธะ ไม่มีอย่างสรรพสัตว์ ไม่มีอย่างนิพพาน ไม่มีอย่างกิเลส ในเราแท้นี้มันไม่มีระหว่างเรากับเขาดีกับชั่ว บาปกับบุญ มันไม่มี มันอยู่ระหว่างกลางของสิ่งทั้งหมดทั้งปวง ที่เราคิดนึกปรุงแต่ง ความรู้สึกที่มันถ่ายทอดออกมาจากคลังแห่งวิญญาณ ก็ไหลลื่นออกมา ทางสังขาร เป็นคำบอกคำเล่าคำสอน การพิจารณาคำเด็ดคำขาด สอนตัวเองบอกตัวเอง ให้ถึงบางอ้อ อ้อแล้วอ้อเข้าไปอีก อ้อแล้วก็อ้อเข้าไปอีก อ๋อแล้วก็อ๋อเข้าไปอีก คือมันเข้าใจ เข้าใจก็เข้าใจเป็นยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น เข้าใจยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น จนสุด ที่สุด มันจะพิจารณาของมันเองไหลออกมาทางสติปัญญาของมันเอง ไหลออกมาจากความคิดของเราเอง เพราะว่าจิตมันกลับตัว มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้วมันก็ไหลออกมา จากความยึดมั่นก็กลายเป็นความไม่ยึดมั่น จากความที่เคยทุกข์ทรมาน เพราะเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่ทุกข์ทรมาน มันรู้เท่ารู้ทันหมดแล้ว จิตตื่นขึ้น สติปัญญาตื่นขึ้น สติสัมปชัญญะตื่นขึ้น โดยธรรมชาติแท้ ไม่ใช่เป็นการฝึกการฝน แต่มันตื่นขึ้นโดยธรรมชาติของมันเอง ไม่ได้บังคับอะไรทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมดา เป็นไปตามปกติ นี่แหละ เราแท้ ตัวว่าตัวคำที่ว่าเราแท้เนี่ยก็สมมุติพูดขึ้นมาเท่านั้น แต่สภาวะจริงๆมันอยู่เหนือคำบรรยาย อยู่เหนือการปรุงแต่ง อยู่เหนือการคิดด้นเดาเอาเอง อยู่เหนือตำรับตำรา อยู่เหนือคำสอนใดๆทั้งสิ้น อยู่เหนือความเข้าใจทั้งหมดทั้งสิ้น นี่มันเป็นแบบนี้ ฉะนั้นความจริงที่จะปรากฏ เราดูว่าธรรมที่ศึกษามาธรรมะที่เราเข้าใจมา มันจะช่วยเราได้ตอนไหน เวลาเรามีทุกขเวทนา เวลาเรามีความเจ็บปวดทางร่างกาย เวลาต้องเจอเรื่องกระทบ มันก็ดูตรงนี้เลย มันสะทกสะท้านอะไรบ้างไหม มันแก้วิกฤตของมันอย่างไร เนี่ยโดยธรรมชาติ มันแก้วิกฤตของมัน มันสร้างภูมิคุ้มกันของมันเองในตัว เราเจ็บเราไข้ เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคนไม่เข้าใจธรรมะ ทุกขเวทนานี้จะนำไปสู่ความหลง นำไปสู่ภพแห่งทุกขติอบายภูมิ ไปสู่ภพเบื้องต่ำ กรรมก็จะสิงสถิตอยู่ในทุกขเวทนานี่แหละ บางคนจึงแสดงอาการทุกขเวทนาออกมาต่างๆนานา เหมือนวัวเหมือนควายเหมือนหมูเหมือนหมา ร้องทุรนทุรายเหมือน กำลังถูกเชือดบ้าง นี่แหละคือ กรรมมันสิงสถิตวิบากกรรมสิงสถิต อยู่ในเวทนาทุกขเวทนานี้ พระพุทธเจ้าท่านจึง ให้ ไม่ ท่านจึงพิจารณาให้พิจารณาไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ในเวทนา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ผู้พิจารณาเห็นรูปเป็นความว่างเปล่าแล้ว ผู้พิจารณาเห็นเวทนาเป็นความว่างเปล่าแล้ว ผู้พิจารณาเห็นสัญญาสังขารวิญญาณเป็นความว่างเปล่าแล้ว ผู้นั้นจะอยู่เหนือกรรมทั้งปวง ผู้นั้นก็พ้นจากกรรมทั้งปวง คำว่าว่างเปล่านี้จะพูดเอาเองก็ไม่ได้จะประดิษฐ์ขึ้นมา เสกสรรขึ้นมาก็ไม่ได้มันไม่เหมือนมันไม่ใช่ ความว่างเปล่ามันมีอยู่แล้วแต่มันจะปรากฏขึ้นเอง จากสติปัญญาที่พิจารณาจนถึง ถ้าไม่พิจารณาจะไม่รู้เลย ถ้าไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าเราจะไม่รู้เลย ในสิ่งสิ่งนี้ สัตว์โลกทั้งหลายจึงงมอยู่ เกลือกกลั้วอยู่กับทุกข์กับสุข กับสังขาร กับขันธ์ห้ากับรูปกับนามกับธาตุทั้งหลาย เมื่อหลงรูปคลำอยู่พิจารณาตนออกไม่ได้ จิตมันไม่ดีดออกจากความยึดมั่นถือมั่น มันก็ งมกันอยู่อย่างนั้น เรียกว่างมโคลงกันอยู่วกวนกันอยู่เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด ตามอานุภาพแห่งความคิดนึกปรุงแต่งความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่สร้างไว้เป็นมโนกรรมกายกรรมวจีกรรม อันนี้แหละเรียกว่าสร้างขึ้นเองก็ติดกับดักตัวเอง สำหรับธรรมะวันนี้เป็นธรรมะของผู้เจ็บผู้ไข้ ในการแก้ความเจ็บไข้ได้ป่วย พิจารณาให้เห็นถึงความจริง ความจริงสูงสุด เมื่อพิจารณาไม่เห็น ก็ให้ ดูแล สติ มีสติสัมปชัญญะ ดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ดูไปเฉยๆนั่นแหละ ดูแล้วก็พิจารณาความจริงดูแล้วก็พิจารณาความจริง สักวันหนึ่งความจริงก็จะแจ้งปรากฏแก่ใจเราเอง เพราะชีวิตของเราเกิดมาด้วยความจริง แก่ด้วยความจริง ตายด้วยความจริง อย่างนี้เป็นต้น ขอเจริญในธรรม